เอาละครับผมสำหรับในช่วงบ่ายๆนะครับนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับเอากาสิไปที่หลักหน่วยบน สูตรสี่ตัวอีกสูตรหนึ่งเนาะนะครับ ในเลขของเฮานะครับ ผมเฮากะจับไปที่สามตัวก็คือเก้าศูนย์สามนะครับเก้าศูนย์สามในหลักหน่วยเนาะนะครับก็คือเป็นเลขยืนไว้ที่สามตัวนี่นะครับเนาะเพราะว่าเฮาเทียบชนมาหลายๆสูตรแล้วเลขก็จะมาอยู่ในระดับนี้นะครับก็คือมีเลขเด่นอยู่สามตัวนะครับมีเลขเด่นอยู่สามตัว ในหลักหน่วยที่เฮาจับมานะครับเนาะในหลักหน่วยบนในงวดนี้เพราะว่าในงวดที่ผ่านมานำชุดสิบห้าคู่ก็เข้าไปที่สองเจ็ดนะครับเนาะ นะครับในงวดนี้นะครับก็เป็นชุดเดิมนะครับก็ชุดเดิมตัวนี้นะเฮาจับมาที่สามตัวนะเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนะครับก็ยืนไปที่ชุดนี้นะครับเก้าศูนย์สามจับออกมาแล้วนะครับก็ได้สิบห้าคู่เหมือนเดิมเท่าเดิมนะครับในชุดนี้นะครับ ในชุดสองตัวบนนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับชุดสิบห้าคู่ในชุดนี้ก็เข้าสองเจ็ดนะครับหลักหน่วย ของเฮาสามตัวหลักสิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวเฮาสี่นะครับในชุดนี้นะครับเฮาก็ยังสีมาจับอยู่ในเลขหลักหน่วยอยู่นะครับเนาะยังอยู่ในหลักหน่วยนะครับยังอยู่ในหลักหน่วยเนาะนะครับ หลักหน่วยของเรานะครับ สำหรับหลักสิบนะครับตัวนี้นะครับ มันเป็นเลขสี่ชนมาสองตัวนะครับสองสูตรชนได้สามกับสี่ในหลักสิบเนาะสามกับสี่เยือนไปที่สามกับสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับเนาะนะครับสามกับสี่นะครับสามกับสี่แต่อยู่ในสูตรที่มีเลขตะเลขสี่นะครับเนาะ นะครับหลักหน่วยไปที่สามตัวสำหรับในชุดนี้นะครับพอสิไปที่หลักหน่วยสูตรสี่ตัวอีกชุดหนึ่งนะครับเอาเทียบเบิ้งนะครับเนาะว่าสี่มีความเป็นไปได้หน่อยลายสำไรนะครับในเลขชุดนี้นะครับการประมวลผลใส่เลขสองตำแหน่งนะครับเนาะก็คือใช้ อ่าสามตัวครั้งที่หนึ่งแล้วก็สามตัวครั้งที่สองนะครับในการประมวลผลนะครับใส่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองบวกหาคงที่ นะครับแล้วก็เดินไปนะครับได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งนะครับในชุดนี้ ก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วยบนเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขหนึ่ง นะครับ หลักสิบครั้งที่สองก็เลขเก้าหนึ่งบวกเก้ามันก็จะเป็นศูนย์นะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์บวกห้าคงที่ก็จะได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกสี่เป็นศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับเลขออกไปที่เจ็ดศูนย์ศูนย์ไปที่หลักหน่วยนะครับในชุดนี้ก็ไปที่หลักหน่วย นะครับเสียงอาจจะเปลี่ยนจักหน่อยเพราะว่าเป็นหวัดนะครับ ตอนนี้เป็นหวัดนะครับวัดแหลงวัดแหลงวัดแหงนะครับฝนมาตกจากเทียนนะครับ แต่ว่าเป็นหวัดนะเพราะว่า มันมันร้อนนะครับ อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ไปกินน้ำเย็นนะครับนะ ไปกินน้ำเย็นนะน้ำ น้ำออกจากตู้เย็นนะครับกินเลยนะครับด้วยความหิวกระหายเนาะ ก็กินเลยนะครับเนาะกินเยอะด้วยนะครับเป็นขวด นะครับ แล้วทีนี้ความเย็นเจอกับความร้อนนะครับ ต่อมานะครับ รู้สึกเจ็บคอเลยนะครับเนาะ แล้วก็ วัดขึ้นเลยนะครับโอ้แบบนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะครับเนาะโอเคอยู่ อ่ะร้อนแห้งๆกินน้ำเย็นนะครับ ร้อนมากๆก็กินน้ำเย็นนะครับก็ เป็นหวัดเลยนะครับ <laughs> นะครับอืมเพราะว่าเฮามันช็อตนะครับมันช็อตเนาะนะครับด้วยอุณหภูมิของร่างกายไม่เท่ากันนะครับเนาะนะครับเอามันที่นี่นะครับ ในงวดต่อมานะครับห้าบวกหนึ่งก็สิเป็นหก หลักหน่วยคือเลขห้าบวกหลักสิบคือเลขหนึ่งห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกห้าของที่ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองบวกสี่เป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งสองหกเจ็ดนะครับ อ่าก็เลขเจ็ดตัวนี้มาที่หลักหน่วยนะไปที่หลักหน่วยเลยนะ เจ็ดนะครับ ไปที่หลักหน่วยบนนะสามเจ็ดเจ็ดตัวนี้นะครับ นะครับในช่วงนี้อากาศร้อนนะครับร้อนมากนะครับร้อน ร้อนก็สงกรานต์นะครับเพราะว่าสงกรานต์ยังมีฝนอยู่ยังมีฝนฟ้าครึ้มอยู่ นะครับหลังจากนี้มานี่นะครับเนาะก็แดดนะครับแดดอย่างเดียวเลย นะครับแดดแรงมากแดดแดดแรงนะครับเนาะ งวดต่อมานะครับหลักหน่วยคือเลขแปดหลักสิบคือเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าคงที่ก็ได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ สี่ห้าเก้าศูนย์นะครับเลขออกแปดเก้าสี่มาที่เลขสี่นะครับหลักหน่วย นะครับสี่ที่หลักหน่วย นะครับ ในบางมองบางที่นะครับในช่วงนี้ก็ยังเล่นสงกรานต์อยู่นะครับ อาจจะเป็นในเมืองพอละนะครับนะ ยังเล่นสงกรานต์อยู่นะครับเมื่อในวันที่ยี่สิบ สองนะครับเนาะ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็ที่นะครับโอละนะครับ พัทยานะครับเนาะเอ่อ ไหลพัทยานะครับแล้วก็ไหลที่พระประแดงนะครับเนาะ นะครับก็ยังเล่นสงกรานต์อยู่นะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าก็ยังเล่นได้เพราะว่าอากาศมันร้อนซะเหลือเกินนะครับเนาะนะครับในบ้านเฮาก็เอาอีกจักรอบนึงก็ยังดีกันเด้นะครับมันร้อนปานนี้เนาะนะครับ บ้านที่นี่ครับในงวดต่อมาเลขหลักหน่วยคือเลข เก้านะครับหลักสิบเลขสามเก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกห้าของที่ได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสี่เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามเจ็ดแปดสองสามนะครับเจ็ดแปดสองสาม นะครับก็เลขสามเนาะมาที่เลขสามนะครับ มาที่เลขสามเนาะ ที่เลขสาม หลักหน่วยบนนะครับ นะครับเนาะ อ่ะงวดต่อมานะครับ หลักหน่วยก็คือเลขห้าหลักสิบเลขสองห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าของที่ก็ได้สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดสองสามเจ็ดแปดเนาะ การเลขออกหกแปดเจ็ด ก็จะไปที่เลขเจ็ด เลขเจ็ดนะ นะครับ เลขเจ็ดนะครับเออ นะครับเอาต่อมานะครับ ต่อมานะครับเนาะ นะครับ หลักหน่วยก็คือเลขห้านะครับเนาะหลักสิบเลขหก ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนาะ ห้าบวกหกเป็นหนึ่งหนึ่งบวกห้าของที่ได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกสี่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นะครับก็ได้หกเจ็ดหนึ่งสองนะครับก็เลขเจ็ดมาที่หลักหน่วยวันล่าสุดนะ นะครับ ตัวล่าสุดนะครับ ล่าสุดนี้ หลักหน่วยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้เนาะ นะครับ หลักหน่วยเลขสามหลักสิบเลขห้าสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าของที่ก็ได้สาม บวกหนึ่งเป็นสี่ บวกสี่เป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า สามสี่แปดเก้า อ่าสามสี่แปดเก้าเนาะนะครับสำหรับใน หลักหน่วยสูตรสี่ตัวนะครับอีกชุดหนึ่งนี่หลักหน่วยสูตรสี่ตัวนะครับสี่ตัว นะสามสี่แปดเก้านะครับในงวดนี้เนาะ นะครับ ได้สามสี่แปดเก้า เอามาเทียบใส่ครับสูตรนี้นะครับสามสี่แปดเก้าเนาะหลักหน่วย บนของเรานี่นะครับอ่านี่หลักหน่วยบนของเราเราจับมาที่เก้าศูนย์สามเนาะเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนะครับเราจับมานะครับ ยืนไปที่เก้าศูนย์สามเนาะสูตรนี้นะครับ ตัวนี้ก็ชนเก้ากับศูนย์ด้วยนะเก้ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้ชนศูนย์ ตัวนี้ชนเก้าอ่ะตัวนี้ชนสามเอานะครับเอานะครับ ก็ชนหลายตัวนะครับเก้าศูนย์สามเนาะ แต่ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้มันเป็นอ่ะยังล่ะสามสี่แปดเก้าเนาะสามสี่แปดเก้า ถ้าสามสี่แปดเก้าเทียบบ้างเนาะสามสี่แปดเก้านะครับเราจะเทียบตรงนี้ละนะครับสามสี่แปดเก้าเนาะ <coughs> โอ้ยโดด เป็นวัดนะครับไอ้กอกกอกอยู่นะครับ ก็กินยาอยู่ด้วยนะสามสี่แปดเก้าเนาะ แต่ใส่ตรงนี้เลยเนาะนะครับใส่ตรงนี้สาม นะครับสี่ แปด เก้า อันนี้เลขกันมาครบสามตัวบนนะครับมาครบสามตัวบน จับใส่เป็นสองตัวบนนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ว่าอย่าตัดแปดเอออย่าตัดแปดเออสั่นว่า เพราะว่าแปดมันเป็นตัวสุดท้ายถ้าจะจับบินกันเป็นสองตัวบนนั้นให้ตัดตัวสุดท้ายคือตัวตัวสุดท้ายมันสิมีเลขหกตัวเนาะ นะครับมาครบสามตัวบนจะมีเลขอยู่หกตัว นะครับ ตัวสุดท้ายในวันนี้มันเป็นเลขแปด ถ้าใครจะไปจับวินกันเป็นสองตัวบนก็ตัดตัวสุดท้ายไปก็คือเลขแปดนะครับงวดนี้ตัวที่หกกับเลขแปดนะครับ ก็จะเหลือห้าตัวจับวินได้ยี่สิบคู่เนาะนะครับเราก็เอาเลขได้มาจับก็อาจจะได้หน่อยลงอยู่นะครับ สำหรับเลขในชุดนี้วันที่นี้ในตัวนี้นะครับ หลักหน่วยสูตรสี่โตสูตรนี้นะครับ เนี่ยสูตรที่โตสูตรนี้นะครับ มันก็จะชนไปที่นะครับ สองตัวนะครับ ชนสองตัวนะเก้ากับสาม ชนสองตัว แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เก้ากับสามนี่ติดมาทุกสูตรเลย เนี่ยสองตัวเนี่ย เนี่ยสองตัวนี่แหละ สองตัวนี้มาทุกสูตรเลย มีสามมีเก้ามีสามมีเก้ามีสามมีเก้าจังเดี๋ยวนี้นะครับนะ ตัวนี้ก็มีสามมีเก้าเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีสาม ตัวนี้ก็มีเก้า นะครับ ตัวนี้ก็มีสามตัวนี้ก็มีเก้าเนี่ยมันมีองค์สี่นะครับมันก็จะมีอยู่อย่างนี้นะสามเก้าสามเก้าสามเก้าอย่างนี้เนาะนะครับ มันจะมีอยู่สองตัวนะสามกับเก้าเนาะนะสามกับเก้า แต่เลขศูนย์เนี่ย เลขศูนย์เนาะตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลักหน่วยยากมากนะครับยากมากสำหรับเลขศูนย์ในหลักหน่วยยาก นานหลายสิบยี่สิบงวดนะครับกว่าจะมีเลขศูนย์อยู่หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับเนาะสถิติการเดินของตัวเลขนะครับถ้าเฮาเสียเบิ่งสถิติการเดินของตัวเลขหลักหน่วยบนนั้นจะไม่มีเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยบนจะไม่มีเลขศูนย์นะครับ แต่ว่าก็น้อยมากนะครับมีอยู่กี่งวดถึงจะมีศูนย์หนึ่งครั้งเอานำมาเลยนะครับนั่นนับตั้งแต่พีเลยนะครับนะ ห้าสามหกหนึ่งแปดหกศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยศูนย์น่ะหนึ่งตัวนะสามสี่สามหกสี่หนึ่งเจ็ดหกสองห้าสองสี่หนึ่งห้าสามสามเก้าเก้าศูนย์นี่นะครับเนาะเกือบจะเป็นยี่สิบงวดนะครับอ่าเกือบจะยี่สิบงวดถึงจะไปเลขศูนย์หนึ่งครั้งก็เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็มีเจ็ดนะครับต่อมาก็มีเจ็ดนะ นะห่างมากนะครับห่างมากเป็นปีเลยนะครับ ห่างมาเกือบจะหนึ่งปีนะครับถึงจะมีเลขศูนย์มาในหลักหน่วยนี่ก็มาสี่มาสามมาเจ็ดมาเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ตัวนี้นะครับความน่าจะเป็นนะครับเนาะก็น้อยมากนะครับน้อยมากตัวนี้แล้วก็ชนมาก็แผ่วๆลงในช่วงหลังนะครับช่วงหลังเนี่ยแผ่วลงนะครับเลขศูนย์ในหลักหน่วยแผ่วลงเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ตัวนี้ก็ไม่น่าจะเด่นนะครับไม่น่าจะเด่นในหลักหน่วยนะครับ ก็จะเด่นไปที่เก้ากับสาม สองตัวเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะเก้ากับสาม สองตัวก็จะเด่นไปที่เก้าและสาม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในหลักสิบของเราก็เด่นไปที่สามและสี่นะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยก็เก้ากับสามนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะครับ ในงวดเลขก็จะอยู่ในนี้แหละแต่พอพยายามจับว่าตัวไหนมันจะเด่นนะครับถ้าเอาเบิร์ดก็ไม่ต้องจับ เอาเบิร์ดนี่ก็ไม่ต้องจับนะนะครับถ้าเอาหมดนี้ก็ไม่ต้องจับเลยก็สบายๆเลยนะครับโอ้ไม่ต้องจับแต่มันยากเราเอาเบิร์ดเลยนะครับอันนั้นก็โอเคนะแต่ตอนนี้นะครับพ่อพยายามจับให้มาหน่อยลงนะครับเพื่อจะหาตัวเด่น นะงวดนี้ก็สิได้ถ้าจับคู่กันมันจะได้สี่คู่นะ มันจะได้สี่คู่นะครับมันจะมี สี่เก้าสี่สาม แล้วก็สามเก้าสามสามนะครับก็จะมีเท่านี้มีหกมีสี่คู่ ถ้าจำแบบนี้นะครับ นะครับในหลักสิบกับหลักหน่วยของเราในตอนนี้นะครับอ่าสถานะอยู่ในตอนนี้เนาะนะครับตอนนี้เลย ก็คือเหลือหลักละสองตัวนะครับ ก็มีสามกับสี่ในหลักสิบแล้วก็มีเก้ากับสามในหลักหน่วยในตอนนี้นะครับเนาะสำหรับเลขบน นะครับผมแต่ว่าสำหรับเลขล่างของเฮานะครับเนาะสำหรับล่างของเรานั้นนะครับเฮาจับ ให้เพื่อนไปนะครับก็สองชุดนะครับสองชุดก็คือชุดเด่นชุดที่หนึ่งชุดเด่นชุดที่สองเพราะว่าเลขล่างมันมีอยู่สองตัวเลยมันบ่คือเลขบนนะเลขบนมันมีสามตัวนะมันมีร้อยนำนะร้อยสิบหน่วยนะ แต่ว่าขันเลขล่างมันมีสิบกับหน่วยสองตัวนี้ก็คั่นกันอยู่หันเลยนะครับย่องกันนะบ่ตัวใดตัวหนึงอ่ะนะ อ่าบ่ตัวใดตัวหนึงก็ไปหลักใดหลักหนึ่งนะมันมีสองหลักเนาะแต่เลขเลขเลขบนมันมีสามหลักเนาะ มันมีสามหลักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเลขล่างก็จะง่ายหน่อยนะครับจับสองชุดถ้าตัวไหนไม่ตรงกันเท่ากับจับคู่กันเลยนะครับชุดเด่นชุดที่หนึ่งชุดเด่นชุดที่สองอ้าวไม่เหมือนกันจับคู่กันเลยนะครับแต่ว่าคู่เบิ้ลก็ยากมากคือกันนะครับถ้าเป็นคู่เบิ้ลก็ยากนะครับ สำหรับเลขบนหรือล่างนะครับยาก ถ้าเป็นคู่บอบเบิ้ลนะครับก็จะ ค่อนข้างที่สิง่ายนะครับเนาะนะครับค่อนข้างที่จะง่ายถ้าไม่มาเบิ้ลนะครับแต่เบิ้ลก็ยากนะครับนานๆจะมาเบิ้ลทีหนึ่งนะครับเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังนะครับถ้าคู่งวดไหนเบิ้ลก็ปล่อยไปนะครับ แต่ว่ามันกับเบิ้ลสองงวดติดกันกับเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็มีกับพลิกประวัติศาสตร์เถื่อนนะครับนะนะครับสำหรับตัวเลขนะครับจากผลการออกสลากนะนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็จะยืนหลักสิบกับหลักหน่วยบนไปที่สามกับสี่ในหลักสิบแล้วก็เก้ากับสามในหลักหน่วยนะครับ นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาขั้นหลักร้อยนะครับนะขั้นไปเรื่อยนะครับนะ ขั้นไปเรื่อยๆนะครับเอาหลักหน่วยเขาก็ขั้นไปแล้วนะได้หลักละสองตัวกันโอ้ยบ่แมน ได้หลักละ ไอ้ หลักเด่นเด่นเด่นอีกหลักหนึ่งน่ะ ได้ตัวเดียว เด่นอีกชุดหนึ่งอ่ะได้ตัวเดียวเด่นอีกชุดที่สองอ่ะชุดที่สองเด่นสองตัว ก็ได้เลขอยู่สามตัว ได้เลขสามตัวได้เลขล่างนะครับ ชุดเด่นชุดที่หนึ่งได้ตัวเดียวชุดเด่นชุดที่สองได้สองตัวนะครับกระจับคู่กันก็จะได้สองคู่ สองคู่กลับไปกลับมาก็จะเป็นสี่คู่กันกับตัวนี้เนาะนะครับ ก็ได้สี่คู่นะครับเลขสามตัวจับคู่กันได้สี่คู่นะ สำหรับเลขล่างเนาะสำหรับเลขบนเนี่ยสองตัวกับสองตัวจับคู่กันได้สี่คู่เพราะว่าตัวนี้เป็นหลักเลขล่างบ่เป็นหลักนะครับจับบนกันมันก็จะได้สี่คู่กันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับให้ก็อยู่เพียงเท่านี้เนาะนะครับในคลิปต่อไปเขาจะมาคันหลักร้อยนะครับหรือว่าหลักสิบหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะเอาเข้ากันจะคอยจับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้คู่เด่นชุดเด่นนั่นแหละนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็ได้เอ่อเอ่อในงวดนี้ได้ไปที่สาม สี่ แปด เก้า ถ้าเป็นชุดแบบนี้นะครับเนาะมันก็เดินมากเพราะท่านใดงวดก็มีโอกาสที่จะเข้าสูงมาก เลขแบบนี้นะครับเนาะนะครับ บโดมัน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 บ่ทันหลายงวดก็ว่าได้มันบ่ทันหลายงวดมันกำลังมานะครับเนาะถ้าเกินกว่านี้สักสองสามงวดมันก็จะไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วถ้าเลขแบบนี้มันจะไปแล้วเนี่ยนะครับการคำนวณแบบนี้นะครับก็คำนวณไปเรื่อยนะครับเนาะก็จะเอาสองสามงวดมาสองสามงวดมานี่ก็โอเคนะครับเนาะก็ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเอาไก่เพื่อนๆนะครับเนาะสูตรสูตรแบบนี้นะครับมันบ่โดดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรใหม่ก็มานะครับเดี๋ยวมันก็รุดแหละแล้วก็สูตรใหม่ก็มาเอาสองสามงวดงวดที่สี่เข่า แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็เอาสูตรใหม่มาสองสามงวดงวดที่สี่เข้าเข้าก็สิเข้าทุกงวดทุกงวดไปเพราะว่าเข้าประมวลผลในเลขระยะสั้นนี่มาดูๆนะครับมาดูๆก็คือเอาประมาณบ่หลายงวดสองสามงวดงวดที่สี่เขาก็เอานะครับมันก็มาสี่ห้ามาหกมาเจ็ดไปแล้วแปดไปแล้วเก้าไปแล้วเนี่ยงวดที่งวดที่หกที่เจ็ดที่แปดไปแล้วนะครับสามสี่ห้าหกประมาณสองสามงวดนี่ยังมาอยู่งวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้านี่มาเลขประมาณนี้นะครับเนาะยังสองตัวกันสามตัวกันนะครับเนาะอย่าจะเป็นหลักหน่วยสองตัวหลักหน่วยสามตัวหรือเป็นหลักหน่วยหรือเป็นหลักสิบเพื่อนนะครับเนาะสองสามงวดกำลังมานะครับงวดที่สี่ที่ห้านี่เข่านะครับแต่ว่างวดที่หกที่เจ็ดไปแล้วมันจะหลุดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะมันบ่เป็นสูตรมาตรฐานนะครับเนาะเป็นสูตรระยะสั้นหรือว่าเป็นการปั้นเอาเร็วๆเนี่ยนะครับเนาะเอาช่วงระยะสั้นๆนะครับเนาะไปทุกงวดทุกงวดทุกงวดแบบนี้นะครับเนาะเฮาก็หาสูตรใหม่มาทุกงวดทุกงวดแบบนี้ก็จะเป็นการที่อ่าเพื่อให้ตัวเลขมันได้เข้าต่อเนื่องทุกงวดนะครับอ่า สูตรที่บ่ทันหลุดก็ทิมไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันเดินมาหางวดเรางวดที่หกไม่เอาเลยแบบนี้นะบ่เอาเลยนะครับไม่เอาเลยไปเอาสูตรใหม่เอาสูตรที่มันเดินมาสองสามงวดงวดที่สี่ที่ห้าเราจะจับเอาแล้วก็จับเอาแล้วงวดนี้งวดหน้ามันยังไม่หลุดนะทิ้งไปเลยแล้วก็เอาสูตรใหม่มาแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะไว้เพื่อติดตามเป็นสวัสดีครับ